สวัสดีค่ะหนูเอ๋ปริชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูกันจามจุรีค่ะ
หนูไต่นาชาค่ะ
ค่ะ มาพบกับพวกเราทั้ง 3 คนนะคะ พร้อมทีมวิศวกรและสถาปนิกค่ะ ในงาน citylife Garden Fair 2023 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา
ค่ะ
10 โมงเช้านะคะ จนถึงเวลา 3 ทุ่ม งานนี้จะจัดขึ้นที่ร้านบุญถาวรบริเวณสวนด้านหลังค่ะ
ภายในงานนะคะคุณจะได้พบกับการนำเสนอและสัมผัสบรรยากาศบ้านเสมือนจริงด้วยเทคโนโลยี VR ค่ะ โดยทีมสถาปนิกที่มากประสบการณ์ และมีความเชี่ยวชาญด้านโปรแกรมการออกแบบบ้านที่ล้ำสมัยค่ะ
ภายในงานนะคะ สามารถปรึกษาการสร้างบ้านจากทีมงานมืออาชีพของบริษัท K-HOME ได้ค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านอาคารพาณิชย์ หอพัก อพาร์ตเมนต์ โรงแรม หรือว่าคอนโดมิเนียมนะคะ
ค่ะ
ทางบริษัท K-Home Construction จำกัดค่ะ เรายินดีให้บริการและยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการก่อสร้างของอาคารทุกประเภท ที่สำคัญนะคะงานนี้ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และบริษัทของเรานะคะก็ยังมีบริการออกแบบตกแต่งภายในค่ะ ออกแบบจัดสวน ออกแบบและก็ก่อสร้างสระว่ายน้ำค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีการรับประกันผลงานหลังจากส่งมอบที่ครอบคลุมทุกส่วนงานอีกด้วยค่ะ
พิเศษนะคะภายในงาน citylife Garden Fair ตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถหาบูธของบริษัท K-HOME ได้ค่ะ เป็นบูธ A8 แล้วก็ A9 นะคะ ตรงนี้เรามีกิจกรรมให้คุณลูกค้าร่วมสนุกกับเรานะคะ คุณลูกค้าสามารถสวมแว่น VR นะคะ แล้วก็ตามล่าหาสมบัติค่ะ ซึ่งตรงนี้เราจะมีสมบัติซ่อนอยู่ค่ะ
ค่ะ
คุณลูกค้าหาเจอปุ๊บรับของรางวัลไปเลยค่ะ จากทางทีมงานค่ะ
ค่ะ และทางบูธของเรานะคะ ยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษถึง 2 โปรใหญ่ ๆ ด้วยกันเลยค่ะ คือ 1 จองสิทธิ์เพียง 5,000 บาท ได้รับทันทีเลยค่ะ ไมโครเวฟ 1 เครื่อง
ว้าว
แบบไม่ต้องรอลุ้นเลยนะคะ และ 2 ค่ะ เมื่อเซ็นสัญญาก่อสร้างกับทางบริษัท K-HOME นะคะ รับทันทีอีก 10 รายการเลยค่ะ
รับเลยคะ
แล้วพบกันในงานนะคะ
แล้วพบกันในงานนะคะ
เรื่องบ้านไม่นึกถึงเราจะนึกถึงใคร พอเราคือผู้เชี่ยวชาญได้โปรดไว้ใจ สร้างบ้านมาเป็นพลัง ทุกแรงทำด้วยหัวใจ จะให้คุณนึกถึงใครทำไม